สวัสดีครับอ่ารถตู้ Commuter ครับ อันนี้เก็บสีรอบคันนะครับ งานเคลมประกัน จอดรถเรียบร้อยแล้วทำเรื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เก็บรอบคันเลยนะครับ สีขาวครับคันนี้ก็มีรอยขีดข่วนสภาพการตามการใช้งานนะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ไม่มีอะไร อ่า สวัสดีครับ มาอัปเดตงานกันนะครับผม รถตู้ Toyota Commuter นะครับ ตอนนี้ อ่า พ่นรองพื้นไปแล้วนะครับ อ่า เก็บงานพ่นพื้นเรียบร้อยนะครับ รอบคันเลย ไปชมกัน ติ๊ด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  อ่า ทั้งหมดเลยนะครับ ติ๊ดติ๊ดติ๊ดนี่ด้านหลังนะครับผม อ่า นี่อีกด้านหนึ่งด้านขวานะครับ อ่า ชิ้นงานเตรียมไว้หมดแล้วครับ หลังจากนี้ก็จะลงสีจริงนะครับ อืม โอเคครับ อีกไม่นานครับผมก็จะได้หล่อแล้วครับคันนี้เก็บสีรอบคันนะครับ อ่า ท่านใดสนใจงานสีรอบคันงานประกันงานต่างๆ ก็ติดต่อ มิลินเซอร์วิสเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง หก ครับ ติดต่อฮีหมู หรือทักแชทมาทางเพจก็ได้นะครับ มิลินเซอร์วิสอ่าโอเคครับ ขอบคุณครับ อ่า มาอัปเดตงานครับผมวันนี้มีมาดูรถตู้ Commuter กันครับ ตอนนี้ก็ พ่นหลังคาเสร็จแล้วนะครับ ข้างบนอ่าพ่นลงแล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ สีแห้งเรียบร้อยแล้วก็ปิด ทำการปิดไว้นะครับ ต่อไปก็จะเริ่มพ่นตัวรถนะครับ ครับผม บานหลังก็พ่นแล้วนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับนี่ ดูความแตกต่างนะครับ เนียนกริบเนียนกริบ อ่า ด้านนี้ก็ยังไม่ได้พ่นนะครับอ่าแล้วก็ เอาเข้าห้องห้องอบนะครับ แล้วก็พ่นสีกันเลยนะครับ อ่า ช่วงเมื่อกี้ก็ช่างก็เก็บงานด้านหลังคาไปนะครับ เพราะว่า เป็นส่วนที่สูงแล้วก็ยากนะครับ โอเคครับรอติดตามกันอีกทีนะครับสำหรับ Commuter นะครับ เก็บสีรอบคัน โอเค ขอบคุณครับ วันนี้อยู่กับงับเดตงานรถตู้ Commuter นะครับ Toyota Commuter เก็บสีรอบคันนะครับ มาชมกันแล้วครับ ว่าไปถึงไหนก็ตอนนี้ก็คือ ขัดสีเสร็จหมดทั้งคันแล้วนะครับผมเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็อ่า กำลังพ่นแม็กเป็นสีดำนะครับ เปลี่ยนสีนะครับนี่ สีดำฉ่ำๆนะครับ สีดำเงานะครับ อ่าครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับดูสีตัวรถนะครับ ปั่นสีเรียบร้อยแล้วเรียบเนียนขาว สวยงามเลยทีเดียวนะครับ คันนี้รอบคันนะครับ อ่า <laughs> นี่ครับผม อันนี้ข้างหลังนะครับ ก็เหลือขัดสีเก็บรายละเอียด อย่างนะครับ แล้วก็รอสีล้อแห้งนะครับ เดี๋ยวดูกันกว้างๆนะครับผมโอเค ไม่นานครับคันนี้ก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ งานเก็บสีรอบคัน มาส่งงานอีกคันครับรถตู้ Toyota Commuter ครับงานเก็บสีซ่อมแผลรอบคันนะครับ ไปชมกันเลยครับตอนนี้ อ่า กลับมาจากทำเรื่องตรวจสภาพที่ บริษัทประกันเรียบร้อยนะครับอ่าทำการ ปั่นสีเก็บรายละเอียดทุกอย่างแล้วอ่าล้อที่พ่นไปวันนั้นเสร็จแล้วนะครับแห้งแล้วนี่ หล่อเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเดินชมรอบๆกันนะครับ ครับ นี่ครับผม ครับ เดี๋ยวก็รอลูกค้ามารับรถนะครับ อ่า ด้านหลังนะครับผม ด้านข้างครับ ขาวเนียนเลยนะครับผมโอเค ลูกค้าท่านใดสนใจงานต่างๆนะครับในอู่ไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมงานสี งานแปลงหน้า งานเครื่องงานช่วงล่างก็มีนะครับติดต่อได้เลย ที่มิลินเซอร์วิสนะครับ ติดตามทางเพจเพจ Facebook ก็ได้นะครับมิลินเซอร์วิสแล้วก็หรือไม่ก็โทรเข้ามานะครับศูนย์ เก้า หก ห้า สาม เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง หกเลยนะครับ ขอบคุณครับ